สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับ ก็สวยงามนะครับ วันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศสบายๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ 5 คำถามสุดฮิตสายพลังครับ โดยเฉพาะคำถาม นะครับที่ ส่วนใหญ่จะเจอกันนะครับสำหรับผู้รับผิดชอบด้านพลังงานในโรงงานแล้วก็อาคารควบคุมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ คำถามที่1ครับเป้าหมายการอนุรักษ์พลังงานของบริษัทนะครับ มายังไง 5% 10% มายังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็น engineer หรือว่าทีมที่มีการ set up ระบบแล้วเนี่ยแผนเป้าหมายการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย 5% 10% เนี่ยมันจะมีตัวเลขชัดเจนครับว่า มันมายังไงนะครับมันต้องเป็นลด process ไหนบ้างแต่สำหรับ ท่านที่ไม่เคยทำเลยแต่ว่านโยบายนั้นอะมาจาก กลุ่มผู้บริหารนะครับขององค์กรโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆที่มาแบบจาก ส่วนกลางของต่างประเทศเนี่ยครับนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้นะครับมันจะเป็นการ เซตของผู้บริหารว่าปีนี้เขาต้องการกำไรเท่าไหร่นะครับแล้วเขาจะลด cost เรื่องอะไรบ้างนะครับของท่านอาจจะเป็นเขาก็จะตั้งไว้ 5% นะครับของปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ท่านมีหน้าที่ทำแผนครับขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้มัน cover หรือว่า achieve นะครับเป้าหมายนะครับ ทำแผนขึ้นมาเนี่ยนะครับในส่วนของแผนเนี่ยก็คือเรื่องของมาตรการเนาะนะครับมาตรการเรื่องอุปกรณ์นะครับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ ปรับปรุง process ต่างๆนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมที่สามารถลด ในส่วนของผู้ใช้นะครับเรื่องของ แสงสว่างปรับอากาศอะไรเงี้ยครับเขียนมาเป็นแผนทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบุ นะครับเงินลงทุนต่างๆครับ payback period IRR NPV ROI เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ ยื่นนะครับต่อคณะทำงานด้านการจัดการพลังงานแล้วก็ยื่นต่อผู้บริหารครับว่าถ้าเป้าหมายของคุณ 5% คุณต้องใช้ budget เท่านี้เพื่อให้ achieve target นะครับ ฉะนั้น เข้าใจกันไม่ต้องถามครับทำไปเลยครับนะครับโอเค คำถามที่2ครับ ต้นทุนพลังงานของบริษัทท่านเนี่ยมันเป็นสัดส่วนน้อยมากถ้าเทียบกับ ต้นทุนรวมของบริษัท ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้นทุนเรื่อง material ของบริษัทเนี่ยคือ100ล้านบาทต่อเดือน พลังงานอาจจะแค่5ล้านบาทต่อเดือน น้อยไหมนะ 5% เองนะครับ ถ้าคิดแบบ ติดลบนะครับ ก็คือมันน้อยมากครับ5ล้าน 5% นะครับ ตัวเลขมัน 5% นะครับ แต่ถ้าไปคิดทางบวกนี่คือต้นทุน5ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ถ้าท่านสามารถลดได้ 10% คือ 500,000 บาทต่อเดือนเนี่ย12 เดือนคือ6ล้านบาทต่อปีนะครับ สูงนะครับ เพราะว่าท่านคือ เพราะว่าผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนี้ท่านคือ คนที่จะลด ต้นทุนของบริษัทแล้วก็เพิ่มกำไรของบริษัทได้นะครับ ฉะนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับ แล้วก็เนื้องานของท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามองไปถึงผู้บริหารนะครับ ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ท่านอยู่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ท่านต้องดูแลบ้านเพื่อให้บ้านมันดูน่าอยู่นะครับ ท่าน กวาดบ้านท่านถูบ้านท่านซักผ้าท่านปัดหยักไย่นะครับ แต่ท่านไม่เคยล้างจานเลย แบบนี้ครับ มันก็ดูแย่ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นในมุมมองของผู้บริหารบริษัทเช่นเดียวกันครับ ถ้าเขาต้องการกำไรที่เยอะขึ้นนะครับ เขาก็ต้องลดคอสทุกอย่างนะครับที่เป็นไปได้แล้วก็ ทำยอดขายให้ได้สูงขึ้นนะ ฉะนั้นนะครับท่านคือส่วนสำคัญนะครับ ส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับ อาจจะไม่ได้สำคัญที่1แต่ท่านอาจจะสำคัญที่2นะครับ แต่ถ้าท่านทำผลงานได้ดีกว่า ยอดขายนะครับ เพราะว่ายอดขายจะคงที่นะครับ แต่ท่านสามารถไปลดต้นทุนในส่วนของด้านพลังงานได้นะครับ ลงตั้ง6ล้านบาทต่อปีนั่นแสดงว่าบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น นึกออกไหมฮะนะครับ แล้วก็ การแข่งขันเนี่ยต้นทุนของบริษัทของท่านต่ำกว่า ยอดขายของท่านก็จะขายได้ง่ายกว่า อย่างเงี้ยครับ คิดง่ายๆนะครับ คำถามที่3ครับ เขียนโปรเจกต์แล้วครับ แต่ผู้บริหารไม่อนุมัติ budget ครับ ปัญหานี้เจอกัน ทุกที่ครับนะครับ แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป้าหมายของบริษัทเช่น 5% นะครับ อาจจะลดได้สัก10 ล้านบาทต่อปีนะครับ เงินที่เขาให้มาไม่ถึงแน่นอนครับ ไม่ถึง 10 ล้านแน่นอนนะครับ ถ้า ต้องการประหยัด 10 ล้านบาทต่อปี แล้วให้เงินทุน 10 ล้าน แสดงว่าคืนทุน 1 ปีครับ คิดง่ายๆนะครับ ฉะนั้น ผู้บริหารก็จะให้ budget นะครับ อาจจะเป็นแค่5 ล้านนะครับ เพื่อให้ลดได้ 10 ล้าน เพื่อให้มีกำไรทุกปีครับ ฉะนั้น มาตรการที่ท่านจะเขียนขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นมาตรการที่คืนทุนเร็ว ครับมี IRR สูงนะครับมี NPV สูงนะครับคือตัวเลขด้านบัญชีสูงนะครับมีนัยสำคัญทุกตัวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านต้องทำเพิ่มก็คือมาตรการที่ไม่ต้องใช้ budget ครับ เช่นการปรับเซตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ปรับให้มันให้ค่ามันอยู่ที่minimum ที่สุดนะครับ ใช้น้อยที่สุด แล้วก็ให้ได้ output เนี่ยคงที่หรือเท่าเดิมนะครับ ฉะนั้นมาตรการในแผนของท่านจะต้องมีทั้งที่แบบที่ใช้เงินลงทุนนะครับ ไม่ใช้นะครับ ใช้วิธีการปรับเซตและส่วนมาตรการที่ 3 ก็คือการรณรงค์เรื่องกิจกรรมนะครับ ลดในส่วนของแสงสว่างเรื่องการปรับอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้สร้างจิตสำนึกด้านการใช้พลังงาน อาจจะเป็นสัดส่วนน้อยแต่อาจจะทำได้ถึง 1%นะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์โดยรวมนะครับ ฉะนั้น ถ้าจะทำให้ แผนของท่านมันอนุมัติได้เนี่ยนะครับหรือว่า budget ของท่านให้อนุมัติได้เนี่ยนะครับท่านต้องอ้างอิงจากเป้าหมายของบริษัทนะครับ ถ้าเป้าหมายของบริษัทคือ 5%นะครับฉะนั้นเงินลงทุนเนี่ยในส่วนของมาตรการเองเนี่ยอาจจะได้สัก1หรือ2%นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็น 2%ของสิ่งที่ท่านอาจจะลดได้นะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็เขียนโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เขียนแล้วก็ส่งให้ผู้บริหารนะครับในการอนุมัตินะครับ ท่านไม่ใช่ผู้บริหารอนุมัติ budget แต่ท่านต้องเป็นคนเขียนมาตรการนะครับ ทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับ ของมาตรการที่ท่านคิดได้นะครับ เขียนไปในของ detail เนี่ยให้หมด หลังจากนั้นก็ไปคุยกันว่าตัวไหนมันน่าทำก่อนน่าทำหลัง ตัวไหนต้องทำเลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดกันแล้วก็ให้ผู้บริหารได้เป็นคนตัดสินใจนะอาจจะให้ผู้บริหารเป็นคนติ๊กเลยว่าต้องทำอะไรบ้างแล้ว budget มันจะมาครับนะครับ แต่ไม่อยากคิดแทนเขาว่า เขาไม่ให้หรอกนะครับแต่ท่านต้อง เขียนนะครับเพื่อให้เขาอนุมัติ เปอร์เซ็นต์ในการอนุมัติอาจจะ 10%ฉะนั้นท่านต้องเขียนสัก100%สัก100โครงการเพื่อให้อนุมัติ 10 โครงการนึกออกไหมฮะนะครับคล้ายๆกับ การขายปกติครับ ท่านต้องไปขายงานของท่าน ฉะนั้นถ้าท่านเขียนไป 5 มาตรการ อาจจะได้แค่ 1 หรือ 0 เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านเขียนไปสัก100มาตรการเปอร์เซ็นต์ได้ท่านอาจจะ 5-10%อย่างเงี้ยครับนะครับ ฉะนั้นท่านควรเขียนมาตรการให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในทุกอุปกรณ์นะครับ ฉะนั้นงานยากงานแรกที่ท่านต้องทำคือไปดูมาตรการของท่านว่า ในบริษัทของท่านทั้งหมด 100%นะเครื่องจักรทั้งหมดทั้ง 100%เนี่ยท่านสามารถเขียนเป็นโปรเจกต์ได้สักกี่มาตรการ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกครับ ทำ หนักสุดยากสุด แต่ทำแล้วท่านอาจจะไม่ต้องทำอีกครับ แล้วท่านก็เขียนเป็นมาตรการอย่างเดียวแบบนี้ครับ คำถามที่ 4 ครับ โดนบังคับให้ไปเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานครับ คือด้วยปกติขององค์กรเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจ้างพนักงานเพิ่มเพื่อให้มาดูแลเรื่องพลังงานอย่างเดียวนะครับ อาจจะให้ แผนก engineer แผนก maintenance นะครับเข้ามาเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับมาเป็นผอสเป็นผชรหรือว่า หน่วยซ่อมบำรุงของอาคารนะครับ ก็ให้มาเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามองแบบติดลบก็คือ เอางานมาให้กูแล้วเงินเดือนเท่าเดิม นะครับ ถ้าคิดแบบนี้ ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ช่วยอะไรนะครับ แต่ถ้าท่านคิดไปในแนวทางบวกนะครับ ก็คือ ท่านจะได้เรียนรู้ เพิ่มเติมในส่วนของสิ่งที่ท่านอาจจะไม่เคยได้จับได้ต้องนะครับ เพราะ ท่าน ทำงานเดิมเนี่ยก็เขา ถ้าทำงานเดิมก็อาจจะดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผู้บริหารมองก็คือคนนี้มีศักยภาพ เขามองเราว่าเรามีศักยภาพที่จะทำด้านนี้นะครับ ฉะนั้นท่านควรคิดไปในทางที่ดีนะครับ ที่ทางบวกนะครับ ว่าท่าน มีสิทธิ์นะครับ ที่จะทำเขียนโครงการต่างๆนะครับ มีสิทธิ์ที่ จะทำผลกำไรให้กับบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลดต้นทุนของบริษัทและเพิ่มผลกำไรให้ได้สูง และมีสิทธิ์ที่จะได้การประเมินขั้นเงินเดือนเนี่ย ถือว่ามีสิทธิพิเศษเล็กๆในการเพิ่มเงินเดือนจากผลงานของท่านโดยตรงนะครับ ดังนั้น นะครับ และก็ท่านได้ไปเรียนรู้ในสิ่งอื่นๆ เพิ่มเติมจากสายงานของท่านเอง ท่านมาจากเครื่องกลไฟฟ้า อุตสาหการโยธาอะไรไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ แต่ท่านได้ไปดูเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานในอุปกรณ์นั้นๆ จากท่านที่เคย maintenance นะครับ ซ่อมแบบนี้ทำแบบนี้ปรับแบบนี้ ท่านก็ได้เรียนรู้การปรับยังไงให้ประหยัดพลังงาน วิธีการทำงานแบบไหนให้มันประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็สามารถคิดกลับมาเป็นตัวเลขเป็นเงินทุนเป็นผลประหยัดที่เกิดขึ้นได้นะครับ การปรับเซตแค่1องศา 1 ตัวเลขนะครับ มันเกิดผลประหยัดยังไงบ้างนะครับ นั่นคือวิธีคิดของกลุ่มที่ทำด้านพลังงานนะครับดังนั้นท่านจะมีความสามารถเพิ่มเติมด้านนี้เพิ่มขึ้นนะครับ และท่านก็จะเป็นคนสำคัญขององค์กรในส่วนของการลดต้นทุน การทำงานของบริษัท และก็เพิ่มกำไรของบริษัทครับ คำถามที่ 5 ครับ ทั้งบริษัททำงานอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยเลยนะครับ เอาตรงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีใครช่วยใครครับนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดของท่านเองว่าท่านจะเข้าท่านได้รับหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานแล้วเนี่ย ท่านจะเข้าไปทำแบบไหนนะครับ สิ่งที่ท่านควรทำคือ เป็นผู้ดำเนินการเองครับ ผมพูดถึง step แรกก่อนเลย ท่านเรียกประชุมครับ ทุกแผนกครับเข้ามานะครับ แล้วก็แจ้งนะครับว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายที่ดำเนินการจัดการพลังงานอย่างจริงจัง และให้ได้ผลจริงนะครับ ฉะนั้น ขอเชิญทุกแผนกนะครับ ที่ส่งตัวแทน1คนที่มีอำนาจตัดสินใจ สามารถให้ข้อมูลได้ แล้วก็สามารถส่งต่อข้อมูลและมีศักยภาพเข้ามาเป็นคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพในคณะทำงานด้านการจัดการพลังงาน หลังจากนั้นนะครับ ท่านได้คณะทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้ว ท่าน ส่งข้อมูลครับต่างๆ ว่าแผนกนี้จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ และจะต้องมีการ report ในรอบ 1 เดือนต้อง report อะไรบ้างนะครับ ท่านก็ทำในส่วนของท่านคือมาตรการนะครับ แผนท่านก็ส่งข้อมูลต่อว่าแผนกนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับ แผนก production ต้องทำแบบรูปแบบนี้ปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับ มีการ report ในเดือนนี้เดือนนี้ นะครับแผนกจัดซื้อดูแลเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะหลังจากนั้นทุกๆเดือนก็มา report กันนะครับมาสรุปผลงานของแต่ละแผนกกันเองนะครับฉะนั้นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับในด้านของการ meeting ในแต่ละเดือนนะครับท่านก็จะมาแค่ report status ครับเดือนนี้ขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ process ไหนบ้างใช้ขึ้นเทียบกับเดือนที่แล้วเทียบกับปีที่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เหตุผลเพราะอะไรบ้างนะครับมาตรการที่ท่านทำในเดือนที่แล้วทำอะไรบ้างเดือนหน้าจะทำอะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับแผนกอื่นก็จะเข้าขึ้นมา report ทุกแผนก แบบนี้ครับ ท่านจะเป็นแค่การ report status และการ follow up เพื่อให้มาตรการเนี่ยมันยั่งยืนแล้วก็ให้ระบบการจัดการพลังงานเนี่ยมันอยู่ในทุกส่วนขององค์กรนะครับท่านไม่ได้ทำคนเดียวครับแต่ท่านต้องมีวิธีคิดที่จะทำคนเดียว แล้วให้คนอื่นช่วยนะครับให้ คนอื่นเนี่ยได้โชว์ผลงานของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งแรกที่สำคัญก็คือท่านต้องส่งต่อข้อมูลที่เป็นบวก นะครับถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยกูทำคนเดียวอยู่แล้วกูโดนทำงานแล้วท่านไปแชร์ต่อตอนท่านเรียกประชุม meeting เพื่อจะทำคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วท่านไปส่งต่อข้อมูลลบ นะครับแบบนี้มันก็ไม่โอเคแต่ถ้าท่านมี mindset วิธีคิดที่เป็นบวกอยู่แล้วนะครับแล้วเอาข้อมูลนะที่เป็นบวกก็จะทำเนี่ยทำการ ระบบการจัดการพลังงานเพื่อให้มันยั่งยืนและมีผลประหยัดจริงๆส่งต่อไปให้กับทีมนะครับในแผนกต่างๆนะครับแผนกต่างๆก็จะได้รับข้อมูลที่เป็นบวกอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้น สิ่งที่ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับไม่ใช่องค์กรแต่ต้องเป็นตัวท่านก่อนนะครับ ท่านเปลี่ยนตัวเองท่านเปลี่ยนตัวเองได้แล้วท่านจะสามารถเปลี่ยนทั้งองค์กรได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ